เนี่ยแม่มันขายได้หนุ่มได้ชิ้นละบาทเลยนะ
อืม
เออ หนุ่มก็ว่าแม่เก่งนะแบบว่าแม่อารมณ์ไม่ค่อยจอยแต่ว่าแม่สามารถพอบอกว่า action ปุ๊บแม่ไปได้เลยอ่ะ
อืม
เออแม่เก่งว่ะ เนี่ยแม่ขายได้เยอะเลยนะ
เออ
เออ
ดีเลยดีเลย
แต่ว่าได้ชิ้นละบาทนะ
อืมบาทหนึ่งก็เป็นเงิน
เขาถึงได้ อะไรอ่ะ เลือกสินค้าที่ ใช้แล้วซื้อซ้ำอ่ะ แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นสูง
อืม
หรือ อะไรดีอ่ะ สินค้ากระแสอะ อะไรแต่หนุ่มก็ถนัด ถนัดพูดอันเนี้ย
อืม
ไม่มีกลยุทธ์อ่ะ
อืม
เชิงกลยุทธ์ก็คืออย่างที่เขาต้องไป มีเงื่อนไขในการแต่ซึ่งมันก็ดีนะ ได้เข้าใจไหม
อืม
เหมือนตักแกงแต่ยังไงให้ในหนึ่งถุงมี มีชิ้นเนื้อมีน้ำมี
ให้ได้ครบสมบูรณ์พอดี
ใช่ใช่แต่หนุ่มไม่สามารถอ่ะแบบ อะไรทำนองนี้เนี่ย
อืม
มันถนัดอะไรเนี่ยดิบแม่ต้องหยิบมาดูเนี่ยแม่ต้องหยิบ
อะไร
เออเอาแม่หยิบมา เนี่ยแล้วแม่โชว์ โชว์เต้าเออ ไหม
ที่ตะกร้านะคะ
<laughs> เราหมดเลยไวเลยเหรอ ทำไมไวอะนะเออก็ดี
เรียนรู้ไปได้เยอะแล้วไง
เหรอ
อืม
โอ้โห ใช้จริงใช้ดีบอกต่อเนาะ
อืมใช่จริงใช่ดีบอกต่อ
อืม
แล้วพิพิสูจน์ด้วยตัวเอง พิสูจน์ด้วยตัวเองอืม ก็ถ้าพิสูจน์ตัวเองเพื่อนๆรู้ไหมว่าควรทำยังไง
อืม
ก็ไปที่ตะกร้าสิคะอืม คุณจะได้พิสูจน์ด้วยตัวเองไม่ต้องมีใครหลอกล่อ
ปิดจบ จบ
จบ